อันนี้ยังไง
แล้วก็เป็น้
โอ นี่ไก่ไข่อารมณ์ดีเห็นไหมคะ
เริ่มหาความรู้จากน้องเล็กน้องเล็กมาใช่ไหม
ตอกมานะสีแดงมากเลยเพราะว่า
เริ่มจากบรรยากาศให้ไก่มันมีความสุขในการ
ให้ทานผัก watercress แล้วก็
แล้วก็หาเม็ดบัว
เราให้ทานเห็ดถังเช่าด้วยนะคะ ให้ไก่มีภูมิคุ้มกันที่ดีด้วย เราจะได้ไม่ต้องเราไม่ต้องฉีดยาปฏิชีวนะ
จะอุ้ม
ดึงขึ้นได้เลย ดึงขึ้นได้เลย แล้วมาดูเรื่องการสมดุลของความสุขนะคะ นี่ตอนนี้เราอยู่กับน้องไก่กับน้องออกัสนะ น้องออกัสได้อุ้มไก่นะไม่บ่นไหมคะ <laughs> นี่ไก่เรามี2อย่างนะคะ เป็นไก่ที่มาจากฟาร์มเนาะ หรือว่าเขาเนี่ยไก่เราเนี้ยค่ะ เขาตอนแรกเขามาเขาเครียดมากค่ะ เขาเหมือนเราเรียกเป็นไก่ออฟฟิศเนาะ เขาจะมีความเครียดอยู่สูง เขาจะไม่ค่อยให้คนจับนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยกินอาหารด้วยนะคะ แต่พอเรามาเลี้ยงนะคะ ด้วยน้าแป๋วนะคะ ที่เขามีโมเดลของเขามีอะไรบ้างนะคะ
แคร์ก็คือความใส่ใจเหมือนเราเอาใจใส่ครอบครัวเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าพอเราดูแลลูกเราก็มาดูแลไก่ ความสุขของเขาก็จะเริ่มมาให้เรา เลี้ยงให้ผลผลิตจากไข่จาก30ใบเป็น50ใบแล้วก็80ใบเงี้ยค่ะ
มีสุขภาพที่ดีให้ไก่นะคะ เราก็จะมีให้ผักด้วยนะไก่เรากินผัก
ให้ผักให้น้ำเปลี่ยนน้ำเรากินน้ำเราต้องเปลี่ยนน้ำล้างใช่ไหมเราก็ล้างอาบให้เขาให้รู้สึกว่าเขากินดีอยู่ดีเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาจริงๆน้าแป๋วไม่ใช่คนเลี้ยงไก่มาก่อนเลยนะคะน้าแป๋วมาจากคนที่ทำไร่นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่พอน้าแป๋วได้มาอยู่กับไก่
3 เดือนเนี่ยค่ะ3 เดือน
อยู่ 3เดือนกับไก่น้าแป๋วจะรู้ลึกรู้จริง แล้วก็ใส่ใจเรื่องความสุขของทั้งไก่ และตัวเองก็มีความสุขในการเลี้ยงไก่ด้วยไหมคะ
ค่ะ เริ่มเดือนมีความสุขอ่ะเริ่มแรกที่เลี้ยงคือ18มีนาคม ตอนนี้18มิถุนายนเอ้ยยังไม่ถึง4เดือนดี
เข้าไปสู่เรื่องของโมเดลของ SDG เนาะ คือการพัฒนาอย่างยั่งยืน ก็คือการขจัดความหิวโหย จริงๆเรามีไก่อยู่นะคะ เรามีโปรตีนนะคะ มีอาหารที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็ยิ่งเราเลี้ยงเองเราปลอดยาปฏิชีวนะ แล้วไก่เราได้กินผักนะคะ ได้สารอาหารที่มีประโยชน์ แล้วเราเองก็ได้สุขภาพที่ดีด้วย
สุขภาพดีแล้วก็
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการศึกษานะคะ ที่น้าแป๋วออกมาเป็น7 Secret Recipe นะคะ เป็นเคล็ดลับนะคะแต่ว่าน้าแป๋วบอกว่าเป็นเคล็ดไม่ลับในการเลี้ยงไก่
เป็นเคล็ดไม่ลับการเลี้ยงไก่
ให้อารมณ์ดี
ถ้าเรามีลำโพงเปิดให้เขารู้สึกฟังสบายสบายแบบเขาเราคลายเครียดเงี้ยค่ะ
การสื่อสารอย่างรู้ใจนะคะ ตอนนี้น้าแป๋วคุยกับไก่รู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องแล้วค่ะ
นะคะ ไก่ของเรานะคะได้บริโภคในชุมชนด้วยนะคะ
ได้
แล้วก็ได้ให้นักท่องเที่ยวนะคะที่มานะคะ ได้มาอุ้มฝึกการอุ้มไก่สัมผัสกับสิ่งมีชีวิตเล็กๆบางคนเด็กๆไม่เคยสัมผัส
อืม
นะคะ เขาก็ได้สื่อสารกับไก่นะคะ ดูว่าถ้าเกิดไก่เขานั่งลง เขาก็จะยอมให้เราได้อุ้มแล้วแหละนะคะ เมื่อเราสื่อสารกับไก่ได้จริงๆเราก็จะสื่อสารกับคนได้ ตัวหนึ่งก็คือตัวการตัว K นะคะ คือการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตรงนี้สำคัญมากค่ะ ก็คือการที่เราเอาความสุขของเราเนาะที่น้าแป๋วทำแล้วก็พัฒนานะคะ
อ่า
เราก็จะได้เกิดการต่อยอดนะคะ ถ้าเกิดว่าไก่เราไม่สบายเป็นยังไง เราก็จะพัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ
ดูแลเขาเหมือนเป็นหวัดเงี้ยค่ะก็เหมือนกับว่าเราดูลมทิศทางดินฟ้าลมอากาศพวกเนี้ยอากาศถ่ายเทไหม ดินเป็นยังไงไก่จะอยู่แบบชื้นๆไหมอะไรเราต้องสังเกต เราตอนนี้เราต้องหมั่นสังเกตว่าไก่เราอะ ก็ต้องการแบบไหนเหมือนเราสังเกตว่าคนเราแบบลูกค้าเงี้ยค่ะต้องการแบบไหนเราก็จะมาปรับเปลี่ยนจากไก่มาเป็นคนเงี้ยค่ะ
ค่ะ นี่คือตัว E เลยนะที่น้าแป๋วกำลังพูดถึงก็คือสิ่งแวดล้อมนะคะที่อยู่อาศัยนะคะให้อยู่อย่างเป็นสุขและตัวสุดท้ายสิ่งหนึ่งที่น้าแป๋วเก่งมากคือการสร้างเครือข่ายนะคะเครือข่ายในเริ่มง่ายๆค่ะเครือข่ายในชุมชนเราก่อนนะคะ
เค ไข่ เขาก็ถามว่าไข่เราเนี่ยเราจะทำอะไรกินได้ไหมน้าแป๋วก็ watercress ไงคะยำ หรือก็ไม่ต้นหอมผักชีนี่ก็ ไข่เจียวสามารถกินผักเด็กที่ไม่กินผักเราก็เอาผักใส่ได้มันก็มีประโยชน์ได้หลายแบบไข่นี่สามารถไปปรุงได้หลายอย่าง
ค่ะเนาะเพราะว่าน้าแป๋วทำถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเขาได้ทำงานที่ไม่ใช่แค่เลี้ยงไก่เนาะทำงานที่มีคุณค่าทั้งตัวเขาเองได้กินนะคะได้แบ่งปันสู่สังคมนะคะแล้วก็มีจริงๆได้การเติบโตทางเศรษฐกิจด้วยเพราะว่าไข่เราเนี่ย รอรับออเดอร์กันไม่ทันเลยเขามารอ
ไม่ทันจริงให้เขารู้สึกดีต่อใจว่าเรามาซื้อไข่เราเนี่ยมีคุณภาพ ค่ะ ไก่มันก็มีลูกลี้ลุกชนกับเราให้เราหาไข่
ต้องขอด้วยสิ 9 10 11 11 ฟอง